ชอบดื่มกาแฟไหมคะ ถ้าชอบดื่มกาแฟมาคุยเรื่องกาแฟกัน กาแฟยุคนี้มันล้ำจริงๆ เพราะงั้นหมดยุคแล้วที่เราจะทานกาแฟแบบธรรมดาธรรมดา กาแฟที่ดีต้องมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ตัวพี่ตั๊กเองเนี่ยเป็นคนดื่มกาแฟวันหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสองแก้วไม่งั้นง่วงเหงาหาวนอนนะคะ แล้วก็เลือกรับประทานกาแฟมาหลายแบบหลายชนิดเลยทีเดียว แต่ว่าติดใจตัวนี้มากที่สุด นี่ไง นี่เลย นี่นี่แนะนำกันไปเลยสำหรับ Showa Gold Showa Gold เนี่ยเขาเป็นกาแฟ freeze dry ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าเขาผสมไฟเบอร์ครีมจากน้ำมันมะพร้าว และที่สำคัญเวลาเรารับประทานเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า อืมขับถ่ายง่ายนี่ แล้วก็หมดห่วง หมดกังวลในเรื่องของน้ำหนัก ดื่มแล้วบอกเลยว่าแคลอรี่ต่ำ ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล อันนี้หายห่วงไปเลยและที่สำคัญไม่ใส่น้ำตาล แต่เขาใช้สารให้ความหวานแทนนะคะ พูดถึงเรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เนื่องจากเป็นกาแฟ freeze dry เพราะงั้นความหอม ความเข้ม ความกลมกล่อมก็จะยังคงอยู่นะคะ และที่สำคัญตัวนี้สำคัญคือชงง่าย เดี๋ยวมาลองชงดู ข้างในเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นซองแบบนี้ เพราะงั้นจะไปไหนก็พกไปเลยนะ สะดวกที่สุดนะคะ ลองมาดูกัน นี่ หนึ่งซองแล้วก็ได้หนึ่งแก้ว ใส่น้ำร้อน เห็นไหมนี่เวลาไปกองถ่ายก็จะพกเงี้ยน้ำร้อนใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปชงกันที่กองถ่ายเลย อืม ง่ายมาก อืมหอม หอมมากเลยและที่สำคัญเนี่ยนะ ละลายเร็วชงง่ายหอมจริงๆอ่ะหอมมากๆเลยนะคะ อืมอร่อย จะทานเป็นร้อนจะทานเป็นเย็นเนี่ยได้เลย อันนี้แนะนำเลยตัวนี้นะคะ Showa Gold บอกเลยว่าแนะนำและที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ถ้าคุณซื้อกาแฟ Showa Gold เนี่ยสามกล่อง รับฟรีไปเลยแก้วอันนี้ที่ชงกันเมื่อกี้เนี่ยนะคะ อันนี้ แก้วนี้ชื่อว่าแก้วมงคลสุขดีมีสุขคอลเลกชันกวางคู่นะคะ ซื้อ Showa Gold สามกล่องจะได้แก้วสุขดีมีสุขกวางคู่อันนี้หนึ่งใบลายสวยงามเห็นไหมสวยไม่ว่าอร่อยไม่ว่าเฮงด้วย เพราะว่าสุขดีมีสุขความหมายดีเห็นไหมคะ แนะนำ Showa Gold กาแฟดีต้องมีติดบ้านค่ะ อืม